สามร้อยหกสิบห้าวันทำความดีไหว้พระขอพร เกิดมาทั้งทีต้องเป็นเศรษฐีให้ได้นะคะ วันนี้นะคะมดก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มากราบไหว้พระขอพรนะคะ ที่วัดราชาธิราชนะในกรุงเทพนั่นเองนะคะ ถึงวัดแล้วนะคะ แล้วก็มาเจอคนที่เขากำลังปล่อยปลาพอดีนะคะ ซึ่งบริเวณภายในวัดเนี่ยเขาก็จะมีคูน้ำเนี่ยนะคะ รอบวัดเลยนะแบบนี้ค่ะ แล้วก็น้ำก็สะอาดสะอ้านนะคะแต่วัดแห่งนี้เนี่ยนะคะ จะอยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะคะ ซึ่งที่ท่าน้ำเนี่ยนะคะ ก็จะดูกว้างขวางแล้วก็สวยงามมากค่ะ เป็นท่าที่จะมีคนมาปล่อยปลาเนี่ยนะคะ คือบ่อยมากค่ะ ค่ะ ด้านซ้ายของมดเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นสะพานพระรามแปดนะคะ ที่มองเห็นค่ะ ส่วนด้านขวามือเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นสะพานสังฮีค่ะ จะอยู่ระหว่างสองสะพานเลยนะคะ ช่วงบ่ายบ่ายบ่ายโมงนะคะ อากาศนี่คือแบบแดดแรงมากนะคะ แต่เราก็ต้องมาค่ะนะ เพราะว่าพวกเรานะคะ สามร้อยหกสิบห้าวันทำความดีไหว้พระขอพร เกิดมาทั้งทีต้องเป็นเศรษฐีให้ได้นะคะ อยากเป็นเศรษฐีก็ต้องมีความมานะอดทนในการที่เราจะต้องสร้างบุญสร้างกุศลกันต่อนะคะ เพราะคำว่าเศรษฐีไม่ได้มีมาง่ายๆนะคะ เขาจะไม่ได้กันมาง่ายๆค่ะ เราต้องทำนะคะ ถ้าไม่ทำพวกเราก็จะไม่ได้เป็นเศรษฐีกันในภพนี้ชาตินี้นะคะ เพื่อนๆก็ทำตามมดด้วยนะคะ มดไปทำบุญที่ไหนอนุโมทนาบุญกับมดนะคะ แล้วก็มีโอกาสนะคะ ไปไหว้พระทำบุญที่ไหนนะคะ ก็ทำเลยค่ะ เต็มที่เลยนะคะ เพราะพวกเรานะคะ อยากมีความสุขแล้วก็อยากเป็นเศรษฐีกันค่ะ วัดนี้เนี่ยนะคะ ก็มีการบูรณะมาเนี่ยนะ ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะมีการบูรณะครั้งใหญ่เลยนะคะ ก็สมัยในยุคของรัชกาลที่ห้านั่นเองค่ะ เนื่องจากว่าพระองค์นะคะ ทรงเห็นว่าวัดเนี้ยทรุดโทรมมากค่ะ แล้วก็ท่านก็เลยนะคะ ให้สั่ง เป็นผู้ที่มอบหมายนะคะ ให้สมเด็จกรมพระยานริศลานุวัติวงศ์นะคะ เป็นผู้ที่ออกแบบแล้วก็ก่อสร้างใหม่ทั้งหมดนะคะ การออกแบบนะคะ ก็เป็นศิลปะไทยผสมขอมนั่นเองค่ะ
สวัสดีเพื่อนๆนะคะ สามร้อยหกสิบห้า วันทำความดีไหว้พระขอพรค่ะ เกิดมาทั้งทีต้องเป็นเศรษฐีให้ได้นะคะ วันนี้ค่ะมดก็พาเพื่อนๆนะคะ มาไหว้พระขอพรค่ะ ที่วัดราชาธิวาสนะคะ แถวสามเสนกรุงเทพนี่เองค่ะ ซึ่งวัดนี้เนี่ยนะคะ มีความสวยงามมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะ ภาพวาดนะคะ จิตรกรรมฝาผนังนะคะ ในพระอุโบสถค่ะ ค่ะ แล้วก็ในพระอุโบสถเนี่ยนะคะ จะมีตราของพระเจ้าแผ่นดินค่ะนะคะ ตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งจนถึงรัชกาลที่ห้านะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะมดอ่ะ พอเรามาเห็นปุ๊บเนี่ยเราเพิ่งทราบนะคะว่า รัชเกล้ารัชกาลที่ห้าเนี่ย พระองค์นะคะ ทรงมีความเคารพนับถือองค์พระพิฆเนศมากเลยนะคะ มดก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ ตามเข้าไปดูในพระอุโบสถพร้อมๆกันเลยค่ะ
ภายในพระอุโบสถนะคะ ด้านหลังเนี่ยนะคะก็ประดิษฐานพระสัมพุทธวัฒโนภาสค่ะซึ่งเป็นพระพุทธรูปนะคะสมัยอยุธยาตอนปลายนะคะแล้วก็ยังมีพระประธานนะคะดั้งเดิมอีกทั้งสององค์ ประดิษฐานนะคะรวมอยู่ณที่เดิมด้วยซึ่งพระองค์เนี่ยนะคะ ล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าเนี่ยพระองค์บอกว่าพูดพูดว่าของเดิมเนี่ยค่ะพระประธานองค์เดิมเนี่ยก็ให้เก็บไว้ที่เดิมนะคะส่วนองค์ใหม่ท่านก็นำเข้ามาไว้นะเพื่อที่ว่าจะให้ประชาชนนะคะได้กราบไหว้ค่ะ นี่ก็เป็นพระบรมสารีริกธาตุนะคะแล้วก็พระอรหันตธาตุต่างๆนะคะที่ทางวัดนะคะได้จัดแสดงไว้นะคะอยู่ที่หน้าพระอุโบสถเลยค่ะท่านใดที่อยากจะเข้าไปกราบไหว้นะคะก็สามารถไปได้เลยนะคะ ส่วนสำคัญนะคะอีกส่วนหนึ่งของพระอุโบสถเนี่ยนะของวัดราชาธิราชนะคะก็คือเป็นเป็นที่ประดิษฐานนะคะพระพุทธรูปนะคะ ที่ล้นเกล้ารัชกาลที่ห้านะคะโปรดให้สร้างค่ะจำลองแบบขึ้นมานะคะพุทธรูปองค์นี้นะคะชื่อพระสัมพุทธพันนีประดิษฐานในซุ้มนะคะที่ได้รับการออกแบบนะศิลปะขอมนะคะผสมผสานกับเสาซุ้มทางตะวันตกค่ะ ตามตาพระราช ลัญจกรนะคะของพระมหากษัตริย์ทั้งห้ารัชกาล มาแทรกไว้ที่ปลายกรอบซุ้มนั่นเองนะคะตาช้างสามเสียนนะคะ รองรับสัญลักษณ์โอมนะคะเป็นของรัชกาลที่หนึ่งค่ะ แล้วก็ยอดซุ้มนะคะตราครุฑยุดนาคนะคะอันนี้ก็จะเป็นของรัชกาลที่สองนะคะแล้วก็ตราปราสาทนะคะจะเป็นของรัชกาลที่สามค่ะ ส่วนนะคะตราพระมหาพิชัยมงกุฎนะคะนี่จะเป็นของรัชกาลที่สี่ค่ะตราพระเกี้ยวของรัชกาลที่ห้านะคะซึ่งจะมีองค์พระพิฆเนศนะคะยกพระเกี้ยวสวยงามมากๆเลยเห็นไหมคะ ภายในพระอุโบสถนะคะ ด้านหลังเนี่ยนะคะก็ประดิษฐานพระสัมพุทธวัฒโนภาสค่ะซึ่งเป็นพระพุทธรูปนะคะสมัยอยุธยาตอนปลายนะคะแล้วก็ยังมีพระประธานนะคะดั้งเดิมอีกทั้งสององค์
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 วันนี้ค่ะเราได้มากราบพระสัมพุทธวัฒโนภาสซึ่งท่านอยู่ที่วัดราชาธิวาสอายุของหลวงพ่อนะคะก็ประมาณเจ็ดร้อยปีค่ะพวกเราทุกท่านนะคะที่ได้เห็นพระบารมีของพระองค์ท่านนะคะก็เรามากราบไหว้พระขอพร สามร้อยหกสิบห้า วันทำความดีไหว้พระขอพรค่ะวันนี้เราก็จะมาขอพรหลวงพ่อนะคะขอหลวงพ่อได้โปรดเมตตาประทานพรให้ลูกและเพื่อนๆของลูกที่ได้ชื่นชมพระบารมีขอพระองค์ทรงประทานพรให้พวกเราทุกคนจงมีดวงตาเห็นธรรมทั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์จงเป็นผู้ที่มีความสุข ทุกทิวาราตรีกาล ไม่ว่าจะทำการสิ่งใดก็ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง มีแต่ความผาสุกความมั่งคั่งความสมบูรณ์ความอุดมพูนสุขจงบังเกิดแก่ลูกและเพื่อนๆของลูกที่ได้มาชื่นชมพระบารมีของหลวงพ่อในวันนี้ด้วยเถิดเจ้าค่ะ สาธุค่ะ ได้เห็นพระบารมีค่ะของหลวงพ่อนะคะซึ่งหลวงพ่อมีอายุถึงเจ็ดร้อยปีท่านงดงามมากเลยนะคะท่านจะอยู่ในพระอุโบสถนะคะของวัดราชาธิวาสค่ะแต่ว่าพระองค์นะคะจะอยู่ด้านหลังนะคะนะคะแล้วก็อีกสองพระองค์นี้นะคะก็อายุก็จะหลายร้อยปีเหมือนกันนะคะองค์หนึ่งน่าจะไม่ต่ำกว่าสี่ร้อยปีค่ะ นะวันนี้ได้เป็นบุญเป็นวาสนานะคะได้มากราบ นะสักการะพระบารมีของพระองค์ท่านค่ะ
เพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้มดพามาวัดราชาธิราชค่ะสวยงามไหมคะค่ะมดก็อยากให้เพื่อนๆนะคะกดติดตามมดแล้วก็กดหัวใจและกดแชร์ให้มดด้วยนะคะใครมีโอกาสมาก็แวะมานะคะที่นี่ค่ะวัดแห่งนี้นะคะงดงามมากค่ะค่ะพวกเราค่ะเป็นสามร้อยหกสิบห้าวันทำความดีไหว้พระขอพรเกิดมาทั้งที ต้องเป็นเศรษฐีให้ได้นะคะ พวกเราต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะ เราจะต้องเป็นเศรษฐีกันในภพนี้ชาตินี้ให้ได้นะ แล้วก็ในทุกๆวันนะคะ ทำความดีไหว้พระนะคะ ทำบุญทำทานนะตามตามกำลังของเรานะคะ เพื่อที่จะให้เป็นกำลังบุญหนุนนำเพื่อให้พวกเราเกิดความคล่องตัวในสิ่งที่พวกเราปรารถนากันด้วยค่ะ ขอบคุณท่านมหาเศรษฐีทุกท่านนะคะ ก็ฝากกดติดตามนะคะ แล้วก็ติดตามชมผลงานของมดนะคะ ในคลิปอื่นๆด้วยนะคะ ในช่องทางของเราค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ให้ของขวัญนะคะ แล้วก็กดหัวใจแล้วกดแชร์ให้มดนะคะ ขอให้หลวงพ่อนะคะ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในวัดประทานพรให้ทุกท่านร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีกันในภพนี้ชาตินี้ด้วยค่ะ